สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับหนึ่งดินเซนทมิตรครับรายงานตัวนะครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้นะครับป๊าป๋าได้มีโอกาสนะครับได้เข้ามานะครับในอ่าอำเภอขุนหาญนะครับนะครับได้มาพ้อกับอ่าเทศกาลอ่าผลไม้และของดีศรีขุนหาญนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งจัดขึ้นนะครับเมื่อวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมหกเจ็ดนี้นะครับที่อำเภอขุนหาญนะครับผมอยู่ที่วงเวียนนะครับขุนหาญเลยนะครับพี่น้องนี่เออพอดีผมแวะมาพักขานะครับที่อยู่ขุนหาญนะครับก็เลยเออแวะถ่ายบรรยากาศงานเทศกาลผลไม้นะครับมื้อนี้น่าสิเป็นวันใกล้สิเออมื้อสุดท้ายแล้วตัวนี้วันที่เจ็ดบ่วันสุดท้ายแล้วตัวนี้นะครับสำหรับงานนะครับผลไม้ของดีจังหวัดอำเภอขุนหาญนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งขุนหาญเฮานะครับสิ่งที่อ่ามีชื่อเสียงนะครับซึ่งเป็นผลไม้เศรษฐกิจนะครับของอำเภอขุนหาญนะครับก็คือทุเรียนภูเขาไฟนั่นเองนะครับผมทุเรียนภูเขาไฟนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นนะครับเข้ามาเบิ่งว่ามีอีหยังขายเนี่ยนะครับเข้ามานะครับผมนี่นะครับพี่น้องโอ้ของหลายโอ้โหโซนนี้มันเป็นโซนอาหารอันนี้จะเป็นโซนอาหารนะครับพี่น้องโอ้หลายเลยอาหารอาหารกุ้งนะครับผมพี่น้องนะครับอันป๊าป๊าเพิ่งหัดเฮ็ดคลิปเฮ็ดอ่า YouTube นะครับพี่น้องเฮ็ดคลิปนะครับต่างๆนะครับพี่น้องอ่าแนะนำติชมมาได้นะครับเป็นยังไงนะครับดูแล้วเวียนหัวไหมนะครับภาพเป็นยังไงโอเคไหมสิไหมครับแนะนำได้นะครับเพื่อปรับปรุงจะได้มาปรับปรุงในการในคำทำคลิปนะครับครั้งต่อไปนะครับนี่นะครับมีโอกาสได้เข้ามาดูนะครับเมื่อก่อนซิมีของขายนี่จะเป็นโซนอาหารโอ้โซนทุเรียนอยู่ใส่น้องบัดนี้ของขายหลายนะครับคือจังงานกาชาดทั่วไปนะครับงานประจำอำเภอนะครับของขุนหาญนะครับพี่น้องนี่เขาไปเบิงตรงไหนทุเรียนทุเรียนแต่ว่าเมื่อวานก็ซื้อมาหลายแล้วล่ะทุเรียนนะครับนะครับไปโอ้อันนี้นะโซนนี้ก็จะเป็นโซนขนมโซนทุเรียนนี่โซนโอ้อันนี้ก็คือมังคุด อันนี้ก็มังคุดเอาเฮาได้แม่นบ่แม่
จ้าของกันทะลักค่ะ
สวนเอากันทะลักบ่ครับอืม
หวานจ้าซิมได้
คือกันคือกันเนาะ
เลือกได้
นี่มังคุดมังคุด
อ้ายว่าจังได
แถวอีสานก็ปลูกได้นะครับมังคุดนี่ครับมีเหมือนนะครับกันทะลัก กันทะลักขุนหาญใกล้ๆกันนะครับติดเขตติดกันนะครับพี่น้อง นี่โอ้อันนี้มีปลาสม
มันเบอร์บ่ได้ บ่ได้เลือก
มะเขียบ
ได้เลย
แก้วมังกรโอ้นะครับผม นี่เงาะ
กิโลกลัวก็
ป้า โอ้เจ็ดสิบ
เฮ้ยนั่งได้จ้ะ
มี
เอา
เงาะ เงาะขุนหาญเงาะ เงาะภูเขาไฟใช่ไหมครับแม่
จ้า
นี่มันสิเป็น ร่อนมันตัวน้อยแต่ว่ามันร่อนเนาะ
เปลือกบาง
เปลือกบางแต่ว่าร่อนเงาะ เงาะของ อันนี้ของขุนหาญเลยบอกครับแม่หรือว่าอยู่มาจากไสสวนขุนหาญบ่
จ้า
อ๋อนี่ หน่วยน้อยๆนะครับแต่ว่า ร่อน
ลองชิมเบิ่ง
น้องซิมเบิ่ง ให้น้องซิมเบิ่ง <laughs> ให้น้องซิมนี่ครับน้อง
เปลือกบาง
เอ
เปลือกบางเลย
อเออเปลือกบางมากเลยเนาะโอ้
จ้ะเอา
หวานเอาให้ผมซิม
ชิมเลย จะได้รู้ว่า
<laughs> นี่นะครับพี่น้อง
เอาแค่สองมา
แม่เราให้ซิม สามโลร้อย อืม อันสอง
ตัวตัวเล็ก
ของคนเล็ก
อันนี้ใหญ่
อืมอืม อืม หวาน งานมันนี้มือสุดท้ายหรอบ่แม่
มืออื่นบ่วันวันที่เจ็ด
มืออื่นบ่มันนี้วันที่หก มันมันนี้วันที่หกเนาะ อืม โอ้นี่อร่อยมากเลยหวาน โอ้อันนี้ หมอนทองโลละร้อยแปดสิบ ครับ อืม นาวบักนาวก็มีนะครับพี่น้อง อินทผลัม อันนี้ทุเรียนสองร้อยป้า นี่เกรดพรีเมียมบ่ครับ อันนี้โลละสองร้อยนะครับหมอนทอง นี่ครับ <laughs> โอ้สองพอร์ต นี่นะครับน้องภูเขาไฟโอ้ ปึ๊บ โอ้อันนี้ผล โอ้ จะโลละร้อยไม่ไม่เหมือนกันเนาะบางนี้ก็โล ส่วนนี้ร้อยแปดสิบหมอนทองเหมือนกัน นี่ อืม น่าสนน่าสน แต่ว่าเมื่อวานผมซื้อไปหลายเลยเด้ <laughs> วันนี้ก็เลยพามาเบิงอันมาดูนะครับงาน ของดีขุนหาญนะครับวันนี้วันรองสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับวันที่เจ็ด พี่น้องมาชมได้นะครับ แต่ว่าปีนี้ คน คนยังบ่หลายเลย มันยังประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงนะครับตอนนี้ นี่เราก็สิมีผ้าของดี ผ้าคุณผ้าผ้าที่เป็นแบบ บ้านหนองแล้งนะครับ ขุนหาญ โอ้ผ้างามดีเนาะ นี่ ผ้างามแฮง นี่ผ้าซิ่นตีนจก กับเสื้ออันนี้นี่เสื้อโอ้เสื้องามเลย <laughs>
จ้า อันนี้สิแซวเส้นไหมเลยค่ะ
แซวเส้นไหมได้บอกครับ อันนี้เสื้อก็เรียกว่าเสื้อเสื้อชนเผ่าหยังนี่
เมนค่ะอันนี้อันนี้แซว
หรือว่าใส่ได้หมดส่วยเยอะเขมรลาวได้หมด แต่ว่า
ได้
ถิ่นของหยังส่วนมากจะเป็นเอกลักษณ์ของเขมรแม่นบ่
เขมรเขมร แมน
โอ้ผ้าเขมร
ตัวนี้ตัวนี้เหลืออยู่ตัวเดียวแซวไหมนอกนี้จะเป็นแซวได้
เออคล้ายๆ อ๋อ แซวได้โอ้
จ้า
น่าสิหลักพันพุ่นแหล้วนี่เรื่องใด
ฮะ
หลักพันแม่นบ่ครับ หรือหลักใดหลักร้อยหลักพัน
สองพันสี่
สองพันสี่เห็นไหมโอ้พี่น้อง
จ้า อันที่จริงกับพันแปดเดี๋ยวเนี่ยตัวนี้จะเป็นเส้นได้เส้นได้อันนี้
อ๋อธรรมดาพันแปด อืม
อันนี้เป็นผ้าทอมือแซวไหม
เนาะเขาเรียกว่าลายหยังลายลูกแก้วบ่ลายหยัง
ไร้ลูกแก้ว
ลายลูกแก้วเนาะจะเป็นวัดอันสิ
จ้า แม่ไร้ลูกแก้วเป็นผ้าทอมือ
ลายลายเอกลักษณ์ของ
ทิเกตค่ะ
ทางศรีสะเกษเรานะครับ ซึ่งเผ่าส่วยเผ่าเยอเขาก็สิสไตล์นี้คือกัน
แมน
ลายลูกแก้วคือกัน แล้วก็สิมีนี่ปักนี่
แมนจ้ะ
แซวเขาเรียกว่าแซวเสื้อแซวเออ แต่ว่านี่ ถ้าเราจะเห็นเป็นปกติคือจะเป็นสีแบบนี้ที่เอกลักษณ์ของศรีสะเกษเราเนาะสีเป็นสีดำแรงดำแดงอะไรเงี้ยลายทองเงี้ยสวย ดูแล้วมีมนต์ขลัง เป็นกลุ่มแม่บ้านใช่ไหมครับหรือว่าอันนี้เฮ็ดเองเลยบ่เอ่ย
จ้าใช่ เป็นวิสาหกิจชุมชน
อ๋ออันนี้ของ ของผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้สวยมากเลย อันนี้ก็เหมือนกันไม่ใช่เนี่ยเป็นพันเหมือนกันใช่ไหมเอ่ย
จ้า
อ๋อ
ตัวนั้นของผู้ชายน่ะเป็นผ้าทอมือแสวด้วยเส้นไหม
โอ้อันนี้เจ็ดพันเลยเหรอ
อันนั้นน่ะสองพันหก
อ๋อสองพันหกอันนี้โอ้ผม <laughs> ผมเลขเจ็ดเจ็ด สองพันหกพี่น้อง
พันหกจ้า
ว่าสวยเอกลักษณ์สวยมากเลย อืม นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นผ้าเอกลักษณ์ กระเป๋าก็มีนะครับพี่น้องหลายงามเองอันนี้จะเป็นผ้าเนาะ อันนี้ ผ้าคลุม
ผ้าคลุมไหล่
อันนี้เป็นผ้าเกินว่าผ้าหยังแม่
ผ้าไหม
ผ้าผ้าไหมเลยบ่ผ้า
อืม อันนี้ลาวา
ลาวา
มัดย้อม
มัดย้อม โอ้นี่ครับพี่น้อง
ผ้าสีเขียว
ผ้าสีเขียวโอ้ไม่ค่อยเห็นผ้าเขียวอย่างนี้เนาะ
เขียวทุเรียน อืม นี่
อันนี้เปลือกทุเรียนอัน ไม่ไม่เป็นสีธรรมชาติเหรอ
ใบทุเรียนนะเขาใช่เขาย้อมสีธรรมชาติ
อ๋อเหรอโอ้ ทุเรียนนี่นะเอามาทำ
อืม
โอ้พี่น้อง
ใบใบใบทุเรียน
ใบทุเรียนใบทุเรียนนะครับพี่น้องนี่เอก
อืม
ภูมิปัญญาชาวบ้านเรา
อืม
โอ้ดี นี่สวยมากเลยพี่น้องผ้า
สีละวามัดยอม
นี่แม่เหรอ สีละวามัดย้อมเออนี่เป็นมีกระเป๋าพร้อม
บ่บ่มีแสดงบ่มือนี่
บ่ถือ
มาหยัง
<laughs> ผู้ใดแม่ผู้ใดครับ
เอา ฉันก็เป็นนั่น เอฟ ซี ระเบียบตัวเนาะ แมนบ่ แมนบ่ แมนบ่คะ
<laughs> ครับครับครับ
เอา
<laughs> เขา
มาหมอลำสดจะก่อนนะเป็นอย่างล่ะ
มาลำสดโอ้ ย วันนี้เห็น
อันพุ่นมีแต่เอฟซีนั่นน่ะ
เห็นเห็นอันนี้ก็ได้ดอกเอาเห็นเบิ่งเบิ่งสดๆเบิ่งโตสดๆกับพ่อ
นั่นนั่นเขาแล้วสิจ้างนะไป ไปนำเสนอเบิ่งแล้วสิเกษียณสามสิบกันยาฮะแล้วจ้างเธอหมู่นั่นแหละ
<laughs> ขอบคุณคร
สามแสนห้าหัรือสามแสนเจ็ดระเบียบ
บ ประมาณนั้นล่ะ บ้านไหนครับ
โอ้ยสีขอตัวเนาะบ้านหนองขวาวตัวเนาะ
บ้านไหน โอสีขอเอาแม่ขึ้นมาไกลแท้
อุ้ย มาหาเที่ยวมาหาใส่เงินเนาะ
โอ้มาหาซื้อทุเรียนแม่นบ่
ค่าเต็มค่ะ
โอ้ โอเค
มามาหาเรานี่นี่มาพี่
นึกว่าสิบ่มี คือจำผมได้
เอาเป็นหยังสิจำบ่ได้
คือจำผมได้
พักได้ไหมาเป็นหยังพวกหมอลำเนี่ย
<laughs> เว้ยคือจำบ่ได้
นานแล้วสิเกษียณสามสิบกัน้ยาฮะเราจ้างหมูนั่นแหละ
โอ้สวัสดีครับแม่สวัสดี โอ ครับแม่ แต่ว่าคุณคุณหน้าแม่อยู่ดิ
บอก
ครับหน้าห้าน
โอ้อันนี้แฟนคลับไอพี่ยูกิ
เด้
อ๋อน้องยูกิครับ
อันนี้รู้จักแม่เน็กฤพลไหมนี่
นี่แม่
ฮะ
เน็กฤพล
นิกนฤพล
อ๋อแม่แน็กครับก็โอ้โอเคแม่แท้ๆบ่
แม่แท้ๆนี่แหละแม่
แม่แท้
เอาอีหลีบ่ครับโอ้
แท้ๆนั่นแม่แท้อันนี้
อีหลีบ่แม่
อันนี้
โอ
อันนี้แม่แม่เลี้ยง
้เออเออขึ้นขึ้นขึ้นสวัสดีครับ
ฝากน้องน้ำเด้
นี่แม่เลี้ยง
โอ้ยน้องเก่งเก่งกระดอก
อ
ของสาวแสดง
เห็นอยู่หน้าห้าน
บอกยางรอตัวนี้
บอก
เห็นอยู่หน้าห้านตลอด
แสดงมันโตอย่าง
เห็นอยู่หน้าห้านตลอดน้องไปไปไปเรียน
พอพญาบอกคะ
ครับเซาเป็นพอแล้วครับ
เป็นหยังคะ
<laughs> ก็ให้เป็นกุมารแล้ว <laughs> ว่าเล่นว่าเล่นว่าเล่นครับว่ามีหยังแล้วครับว่าได้เป็นตัวหยังก็เป็นตัวอิสระนี่แหละครับ <laughs> นี่ครับ
โอ้เป็นกุมาร จ้ะ อิสระ มาหยังเหรือมือนี่หรือหรือแสดงอยู่แถวนี้
ผม บอบอบอเหมือนงานแล้ว
บอก
ครับช่วงพักวงแล้วครับช่วงพักวงแล้ว
อ๋อเขาพักวงเนาะ
จ้างไปพิเศษ
มันอยู่บ้านกลับมันอยู่บ้าน
แมน
ก็เลยมา
นี่สามสิบกันยานี่เราจะ
โอเคแม่
เฮ้ยสามแสนเท่าใด
มีคิวบ่ล่ะบุมี
สามแสนเท่าใดก็เหรอ
จ้างหรอบ่แม่
เนี่ยงานกะลันเขาจ้างมาตอน
อ๋องานกะลันบ้านกะลัน
บ้านกะลาน
จากปีที่แล้วก็ไปไม่ใช่เหรอครับ
กะลาน
เจอกันหน้าไป
เออ
ค่ะมีหมอลำกับไป
เออ ครับอ๋อ
เอาซื้อไปอันนี้
ครับผมผมผมมาลงคลิปถ่ายคลิปซื่อๆ
อันนี้ อัน อัน อันนี้เนี่ยมาหาใส่เงิน
มาใส่เงินโอ้มาดีโชคดีมาดีแต่เนาะ
อืม แมน
เออมี
บ่ไกลบ่ไกลนั่น
<laughs>
เหมารถเขามาน่ะมันเต็มถัง
ครับ ครับผม <laughs> โอ้ดีเนาะ
เลี้ยงทุเรียนพร้อม
ไปแล้วแม่เดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อน
จ้าค่ะถ่ายเลยค่ะ
นี่เนี่ยไปเบิ่งช่องผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
ตัวจริงบอกยางรอตัวนี้
โอ้ย <laughs> ขาววะผมขาว
ขาวขาว
นี่นะครับมาเจอแม่ เอฟ ซี เอ้า เสียง นี่นะครับโอ้ เสียงเสน่ห์ โอ้นี่ผัดสินนะครับพี่น้อง โอ้งามมากเลยสวยมากเลย สินเอกลักษณ์ สวยมากเลยพี่น้อง
จะตามเอาไปให้มอบสมมติเอามาเรียกแม่มานี่เลยมานั่งพักก่อนมันร้อน
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้อันนี้สวย
ทำมาค้าขึ้นจ้า
อ่าสวยมาก โอ้ สวยสวยอันนี้ผ้าลาย
ผ้าคลุมไหล่
ผ้าคลุมไหล่เนาะ
ผ้าฝ้าย
อ๋อผ้าฝ้ายแต่ลายสวยมากเลยเนาะ ผ้าดีมากเลย
ผิวด้วยค่ะผ้าหมัก
ผิวเนาะ
อย่างดีค่ะ
หมักหมักโคนบ่ครับ
ค่ะหมักโคน
อันนี้มาจากกลุ่มแม่บ้านอะไรครับหรือยัง
อ่าบ้านหนองแรงค่ะ
อ๋อน้องแรง นี่ครับนี่พี่น้อง แนะนำ สวยมากเลยนะฝีมือดีมากเลยอันนี้
เย็นใช้
เย็นเนาะเย็นเออนี่ครับตัวอย่าง
ผ้าพันคออันนี้จะเป็นผ้าพันคอ ย้อมคาม
ผ้าพันคอย้อมคามโอ้ลายสวยนะเออมันลายยังแม่
ค่ะ
ลายอะไรนะครับ
คิดเองค่ะ
โอ้ลายคิดเองเนาะ
รักฝ้าย
โอ้นี่ลายสวยมากเลยพี่น้อง
ลายรักฝ้าย
เผื่อใครสนใจนะครับนี่ผมลงในเพจกับลงในอันช่องแดงตรง TikTok นะครับ นี่นะครับ สวย นี่ผู้ใดสนใจนะครับ กลุ่ม บ้านหนองแรงนะครับพี่น้องเด้อติดต่อ แม่เราได้เด้อนี่ครับแนะนำสวยมากเลยนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับทำ
ทำมือสิคะ
ทำมือ
ชิ้นจริงๆค่ะไม่มีเครื่องเลย
งานฝีมือจริงๆพี่น้อง นะครับ
ทำแจกเอง
ออกแบบเองทำเองเนาะนี่เอกลักษณ์เป็นผ้า ถ้าเป็นถุง
ผ้าไหม
ถุงผ้าเนาะ
ที่เหลือแล้วก็มาทำกระเป๋า
ครับ
กำลังนั่งทำเอง
โอเค ที่มันหลังจากตัดแล้วมันมีเป็นเป็นนั้นเราก็เอามาทำ เออเอามาทำเอามาตัดนะครับนี่ฝานะครับแม่ เออ ผลไม้มีกับทุกชนิดเลยนะครับพี่น้องของศรีสะเกษเรามีมังคุด ร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้คือกระท้อนนะครับอันนี้ทุเรียนร้านนี้คนมุงเต็มเลย
สองร้อยแม่หน่วยเนี่ย
อันนี้ขึ้นอันนี้ร้อยร้อยสี่สิบบาทตรงนู้นขึ้นสองร้อย อันนี้มัน
มันบ่งามปานใด
อ๋ออันนี้คือตัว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 ที่มันคัดเกรดออกแล้วที่มันไม่ค่อยเกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ติดต้น
ครับ
หน่อยก็เลยมาสองร้อยค่ะเดี๋ยวไปเลือกหน่วยสูงอีกหน่วยนึง
สวยนะครับอันนี้หมอนหมอนทองเราเหมือนกัน ทองนะครับ สวนขุนหาญบ่ครับสวน
แม่นค่ะขุนหาญฟาร์มขี้เหล็ก
อืม อืมพี่น้องขายดีแห้งเอ้า พี่น้องใครสนใจนะครับทุเรียน นี่นะครับ โอ้คึกคักคึกคัก โอ้ยังไม่สุกสองร้อยอันนี้คัดเกรดเลยอันนี้แบบ คัดเกรดอย่างดีเลยสวยมากเลยลูกสวยมากเลยนะครับโลละสองร้อย เออ สวยสวยสวย เออมีหมากปลอม นี่นะครับทุเรียน ป๊าป๋ามาชมเฉยๆนะครับไม่ได้ อ๋อ เอ่อ ลุมลุมลุม ทุเรียนคนลุม นี่เอา ขายดีแห้ง ต้นพันธุ์ก็มีนะพี่น้อง นี่นะครับ คนหนึ่งนะครับ เยอะมากเลยพี่น้อง ของฝากเกือบ อันนี้คือแบบแกะแล้วนะครับ โอ้ก้านยาว เป็นข้าวเหนียวมูนด้วย นะครับอันนี้โอ้โห นะครับ ผู้ใดนะครับ อยู่แถวไกลๆนะครับเด้อมาเด้อครับนี่มันจะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับโอ้ อันนี้องุ่นก็มี <laughs> อีกวันหนึ่งนะครับพี่น้องพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับสำหรับ งานของดี เทศกาลผลไม้ ของดีศรีขุนหาญนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟ นี่นะครับพี่น้องเชิญชวนนะครับ แป๊บหนึ่ง ย่างขามจังไหม นี่นะครับ หนึ่งถึงเจ็ดกรกฎาคม อันนี้จะเป็นโซน ข้างนอกรอบนอกก็จะเป็นโซนต้นทุเรียนต้นไม้ต้นหยังนี่ใช่ไหมครับพี่น้อง ต้นทุเรียน นี่ครับ ต้นพันธุ์ทุเรียนพร้อมปลูกต้นชะอม พร้อมปลูก อืมดูนะครับมีแบบต้นหลากหลายราคามากเลย สินะครับ ต้นทุเรียน ต้นฝรั่ง อันนี้คือต้น กระท้อนปุยฝ้ายเออนี่กระท้อนเขาอยากไปปลูกแห้งปลูกคือบ่เป็นจักเทื่อ เงาะโรงเรียนถ้ามีโอ้โห อืม ฝรั่งหงเป่าซื้อ อืม อะโวคาโดก็มีอืม นี่บักนาวมะกรูด มะนาวอยากได้มะนาวมาก นี่มะกรูดก็มีนะครับ สิวสวนนะบ่มีบักนาวเลย อันนี้ส้มโอ มะไฟ มะไฟหวานก็มีนะครับพี่น้อง มะนาวไม่มีหรอ ชมพู่ ก็มีนะครับมะม่วงมะขามโอ้มีแบบ มะม่วงเบาใต้เออดี ไปอย่าปลูกมะม่วงเบา เดี๋ยวค่อยมาแวะซื้อนะครับ มะม่วงอกร่องสีทองป๊าดนี่ น้ำดอกไม้สีม่วงโอ้คือหน่อย มะม่วงแรดนะครับ มะกอกหวานกับมะกอกกับบ่ได้ ก็มะกอกฝรั่งเตี้ยนี่นะครับ อันนี้จะเป็นโซนข้างนอกนะครับโซนแบบพวกผลไม้ พวกผักพืชต่างๆนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจอยู่ใกล้ๆเด้อเขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มา หน้าสวนป่าป่าซื้อที่ขุนหาญประมาณร้อยแปดร้อยเก้าสิบ ถ้ามาอยู่งานก็ร้อยสองร้อยนะครับ นี่ ตัวนี้ให้งามลูกหน่วยมีแต่หน่วยแบบงามๆ แบบทุเรียนคัดเกรดเลยนะงามอีหลีด้วยนี่
พรุ่งนี้ ตกลูกนี้เหรอคะ
สวยมาก
เอาสุกลูกนี้สักลูกนึงก็ได้ค่ะพี่ได้ค่ะจ้ะ
ลูกมีแต่หน่วยสวยงามๆ อืม โอ้ แม่สิขามถนนบ่ ปะ เดี๋ยวพาขาม แป๊บหนึ่ง <laughs> อ่าเย เออญาติมาเออปะ <laughs> ครับ โอ้ดอกไม้ ปลูก สวนบ่มีดอกไม้ปลูกอยู่ว่าสิเอาดอกไม้ไปหาปลูกอยู่ครับ
เออเออ
นี่มะขามเทศ <laughs> ยาย ยายได้ ได้หลายบ่ยาย <laughs> หลายบ่
ได้
เห็นเห็นก็อยากอยากได้หมดเนาะ
เลือก อยากได้เบิดงามเบิดว่างามเบิด
อยากงามหมดเนาะ เฮาไปปลูกล่ะถ้าเฮาไปปลูกล่ะแม่
ไปปลูก
ตายหมด <laughs>
ตายหมดเออก็แม่นล่ะ
เอาไปปลูกก็ตายหมดอีหลีดิผมปลูกจั่งใดก็บ่บ่อยู่
ตายหมด
เออ
อัน
อยู่นำเขาก็
อยู่ บัดอยู่จังสีมันคืองามแท้
งามเนาะแม่เนาะเออเฮาเอาไปปลูก <laughs>
เนาะ บ่ว่าแต่หยัง นำอันพวกเฮาเด้อ
ลองกอง ลิ้นจี่จักรพรรดิโอ้มีหลายแห่ง มะม่วงเบาใต้ มะม่วงแรด นี่นะครับ โอเคนะครับเชิญชวนพี่น้องนะครับเด้อผู้ใดว่างผู้ใดอยากมานะครับ จับจ่ายใช้สอยนะครับเที่ยวงานเทศกาลของดีและผลไม้ของ อ่าอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเชิญชวนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ป้าป๋าขอลาไปก่อนนะครับติชม นะครับกด ติดตามได้ด้วยนะครับพี่น้องทุกทุกช่องทางของป้าป๋าเลยนะครับผมหนึ่งดินเศรษฐวิทย์ครับผม